สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงที่2นะคะ สนับสนุนโดยบ้านจุฬารักษ์นะคะ ตอนนี้ช่วงที่2ของเราก็รู้สึกว่าสัตว์ต่างๆทั้งหลายนะคะ ก็เริ่มจะตื่นขึ้นแล้วนะคะ โดยเฉพาะทองค่ะ เงินหนาวมากเลยเนี่ยค่ะ ที่จังหวัดปทุมธานีที่เนี่ยนะคะ หนาวมากเลย แล้วพวกเงินกับทองเนี่ยเป็นพันธุ์มินิซาตินนะคะ แต่ว่าพันธุ์ไทยจะใหญ่กว่าตั้งเยอะนะคะ มินิซาตินจะตัวเล็กค่ะ และขนฟูด้วย แต่นี่นะคะ นี่คือเงิน นี่คือทองค่ะ นี่นะคะ ดูรองเท้ามันนะคะ นี่ค่ะ จะเดินจะเป็นเหลืองๆมาสักนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะเจ้าทองนะคะนี่ขออาหาร ถ้าขออาหารก็จะทำอย่างนี้นะคะ นี่นะคะจะเป็นเจ้าทอง ที่กำลังหิวโหยมากเลยตอนนี้นะคะ <coughs> เข้าช่วงที่2แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นปีเถาะก็คือปีกระต่ายนะคะ ก็เลยซื้อกระต่ายมาเลี้ยงซะเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่คือเจ้าทองที่ซนมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> นี่เจ้าเงินนะคะกำลังหลับปุ๋ยอยู่เลยค่ะ งั้นตอนนี้เราพักสักครู่นะคะ เดี๋ยวรอเข้าช่วงที่3กันเลยตอนนี้ สวัสดีค่ะ